คุณผู้ชมคะวันนี้จะทำลาบเห็ดนะคะ เดี๋ยวเราหั่นเห็ดกันเลยนะ ใหญ่หน่อยนะคะคุณผู้ชม อาหารคลีนเลยนะ ไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ เรียบร้อยค่ะ ลวกเห็ดเลยนะจ๊ะ สักหนึ่งถ้วยค่ะ แค่พอสุกนะคะ ได้แล้ว นี่ค่ะ เราก็มาลาบกันเลยนะคุณผู้ชม พริกป่น1ช้อนพอเพราะพริกอันนี้เผ็ดมาก ผงชูใจนิดนึงนะคะ ปลา มะนาวจ้ะ ไม่ได้ทำเยอะนะคะ นิดนึงนะคะ พอเป็นกระสายข้าวคั่ว หอมผักชี โรยไปเลยนะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทานคนเดียวนะคะคุณผู้ชม เลยทำไม่เยอะ ชาติดูก่อนนะคะ ว่ารสชาติไปทางไหน เลิศ ได้เลย จัดใส่จานเลยนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับข้าวของเรา ตักข้าวเรียบร้อย นี่เลย ลาบเห็ดนะคะคุณผู้ชม น่าทานมาก มาจ้ะ ตักข้าวมาทานด้วยกันนะจ๊ะ